สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซัน พฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เริ่มต้นมิถุนายนที่สดใส เดือนเกิดคุณฟ้าพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูงสนามกอล์ฟในเครือกัซซัน นิมนต์ท่านพระพัฒน์ พัฒธรรมโม ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าโป่งแยงพัฒนารามแม่ริม และพระอีกสองรูป พร้อมท่านพระครูกิตติภูมิ จากวัดป่าภูก้อนอุดร หนึ่งรูป มาฉันเพลที่ร้านอาหารเมืองเฮือนใจยอง ให้น้องบูมกัซซันเริงโพ ถวายพร้อมอธิษฐานจิตน้อมนำขอพร ในเดือนมิถุนายน 9 มิถุนายน เดือนเกิดคุณแม่ ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง และให้คุณหมอเอื้อชาติ กาญจนพิทักษ์ แข็งแรงดีขึ้นในฉับพลัน หลวงพ่อสวดเจริญพุทธมนต์ และให้ศีลให้พร สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ และฝากจตุปัจจัยท่านพระครูกิตติภูมิ ไปร่วมบุญงานวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อคำสด วัดป่าบ้าน เพิ่มที่อุดรธานี ในวันที่ 17 มิถุนายนด้วย สาธุอนุโมทนาบุญทุกๆ กัลยาณมิตรฟ้ากัซซันนะคะ
วะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อายุโต พะละโท ธีโร
วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ตา จะ เมธาวี สุภัสโส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยะถา ยะถูปะปัชชะตีติ
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
เจริญสุขเจริญธรรม